สรุปดราม่าครูเบียร์เนเงินกับนิทานเรื่องหนูนากับโรเบิร์ตเมื่อหากย้อนกลับไปเมื่อปี 2565 ครูเบียร์หรือนางสาวนุติญา ยะระพันธุ์ครูฝึกนักศึกษาทหารที่เป็นที่รู้จักมาจากการเล่น TikTok ที่มีผู้ติดตามกว่า 2 ล้าน เธอนั้นได้เปิดตัวทำธุรกิจสบู่กับแฟนหนุ่มอย่างเนเงินเจตรินศรีสังอดีตนักมวยชื่อดังและอดีตแฟนนักร้องสาวอย่างเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นช่วงปลายปี 2567 นะครับเนเงินนั้นได้ออกมาประกาศเลิกฝ่ายหญิงอย่างครูเบียร์พร้อมระบุว่าส่งฝ่ายหญิงถึงฝั่งฝันและตนเองก็ออกมาแต่ตัวโดยเรื่องนี้หลายคนนั้นก็ต่างเห็นใจเนเงินไม่น้อยล่าสุดก็เป็นทางด้านของครูเบียร์นะครับก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ว่าเงียบมานานแล้วขอปกป้องตัวเองบ้างก่อนที่จะมาเล่านิทานและระบุว่าทุกคนต้องไม่เหม็นชื่อหรือพาดพิงถึงใครจากนั้นเธอก็ได้มาโพสต์เล่านิทานเรื่องชีวิตของหนูนาที่แสนจะเจ็บปวดแสนจะลันทดที่สร้างฐานะจากชื่อตนเองและได้มาอยู่กินกับโรเบิร์ตทุกอย่างเหมือนจะไปด้วยดีแต่สุดท้ายเธอกลับถูกอีกฝ่ายหักหลังนอกใจไปมีอะไรกับผู้หญิงหลายต่อหลายครั้งแม้กระทั่งแฟนของเพื่อนสนิทและแฟนของพี่ชายคนสนิทจนหนูนานั้นทนไม่ได้ขอเลิกทว่ากลับถูกโรเบิร์ตไปพูดใส่ร้ายป้ายสีกับคนอื่นว่าถูกหนูนาปอกลอกโดยนิทานเรื่องนี้นะครับก็ได้มีคนเข้ามาแชร์และแสดงความคิดเห็นไปกันอย่างมากมายการละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเด็กหญิงคนหนึ่งชื่อหนูนาหนูนาเติบโตอยู่ต่างจังหวัดชีวิตในวัยเด็กนั้นอาศัยอยู่กับแม่เพียงลำพังในบ้านหลังเล็กๆในชนบทที่ห่างไกลความเจริญแม้ว่าเธอจะเลือกเกิดไม่ได้แต่เธอก็มีความฝันว่าสักวันหนึ่งจะสร้างบ้านหลังใหญ่ให้แม่ได้อยู่อาศัยมีความสุขด้วยความฝันและความทะเยอทะยานความมุ่งมานะและอดทนทำให้เธอฝ่าฟันความลำบากต่อสู้ดิ้นรนทำทุกวิธีทางด้วยสัมมาอาชีวะเพื่อหาเงินมาจุนเจือเลี้ยงดูแม่จากนั้นฝันในวัยเด็กจนทำให้เธอประสบความสำเร็จในสิ่งที่เธอหวังเธอจึงเป็นที่ยอมรับและมีคนรู้จักมากขึ้นในหมู่บ้านอยู่มาวันหนึ่งหนูนาได้มาเจอหนุ่มรุ่นพี่ที่ชื่อว่าโรเบิร์ตเขาดูเป็นคนที่อบอุ่นเป็นผู้ใหญ่อ่อนน้อมและหลังจากนั้นโรเบิร์ตก็เริ่มเข้ามาส่งจดหมายรักถึงเธอหลายๆฉบับจนทำให้เธอตกหลุมรักเขาจนสุดหัวใจหนูนารู้สึกโชคดีมากที่มีโรเบิร์ตในชีวิตทั้งคู่ช่วยกันทำมาหากินสร้างชีวิตและเป็นที่รู้จักในหมู่บ้านมากยิ่งขึ้นทั้งสองใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้เที่ยวด้วยกันทำกิจวัตรต่างๆร่วมกันและคบกันอย่างมีความสุขแต่อยู่มาวันหนึ่งฝันหนูนาก็แตกสลายเมื่อจับได้ว่าโรเบิร์ตมีการนอกใจแอบไปมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับหญิงสาวคนอื่นโดยที่หนูนาไม่เคยรู้จักมาก่อนพร้อมทั้งซื้อทองเป็นของขวัญให้คนนั้นหนูนาเสียใจมากได้แต่พูดระบายให้พี่สาวของโรเบิร์ตฟังแต่พี่สาวกลับตอบว่าเธอมาทีหลังเธอไม่ควรเสียใจนะหนูนาทำหน้างุนงงกับคำพูดแต่ก็เพราะรักโรเบิร์ตก็เลยเลือกที่จะเงียบและทนความเจ็บปวดยอมก้มหน้าก้มตาทำงานไปเรื่อยๆเพราะคิดว่าตัวเองไม่มีสิทธิ์อะไรที่จะไปเรียกร้องหรือโวยวายแต่ความจริงแล้วผู้หญิงคนนั้นเป็นคนคุยเก่าของโรเบิร์ตนั่นเองมีครั้งหนึ่งที่หนูนากลับบ้านที่ต่างจังหวัดโรเบิร์ตก็ได้กลับบ้านเกิดของตัวเองเช่นกันตัวโรเบิร์ตก็กลับไปหาคนเก่าที่โรเบิร์ตเองก็ได้กกไว้ที่บ้านเกิดหนูนาจับได้อีกครั้งโรเบิร์ตรู้สึกผิดจึงตามง้อและหนูนาก็ให้อภัยอีกครั้งด้วยความรักหนูนากลับมาเชื่อใจอีกครั้งเพราะความรักที่มีให้แต่แล้วโรเบิร์ตเองก็ได้ไปมีสัมพันธ์กับแฟนของเพื่อนรักตัวเองซึ่งมีการบันทึกคลิปวิดีโอไว้หนูนาเองก็เห็นคลิปจึงเสียใจมากเลยหนีออกจากบ้านไป โรเบิร์ตเองก็ตามง้อจนถึงที่สุดโรเบิร์ตยอมรับสารภาพและกล่าวว่ามันพลาดและขอโทษจากใจจริงให้อภัยกันได้ไหมหนูนานั้นจึงตัดสินใจให้อภัยเพราะรักและคิดว่าโรเบิร์ตจะปรับปรุงตัวได้ท่องไว้เสมอว่านี่คือคนที่ฉันรักที่ฉันเลือกแล้วจึงต้องจับมือกันสู้ต่อไปสิหลังจากนั้นหนูนาตัดสินใจเดินหน้าต่อคบกับโรเบิร์ตและเชื่อใจเขาอีกครั้งแต่อีกไม่นานปัญหาใหม่ก็เกิดขึ้นเมื่อโรเบิร์ตติดการพนันครั้งใหญ่ทำให้หนูนาเองต้องเอาเงินที่เก็บมาช่วยเคลียร์ให้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าเป็นจำนวนเงินที่มากพอสมควรไพ่มวยบอลบางทีคืนเดียวหลายบาทมากแต่หนูนาก็พยายามเข้าใจในความสุขของแฟนตัวเองแล้วเลือกเดินต่อโรเบิร์ตเองก็รู้สึกผิดเลยชวนกันทำงานช่วยกันทำมาหากินเพราะชีวิตคู่มันคือการผ่านทุกอย่างไปด้วยกันมองปัญหาและอุปสรรคไปทั้งคู่คบกันอย่างมีความสุขเรื่อยๆจนมาวันหนึ่งฝันของหนูนาก็แตกสลายอีกครั้งเมื่อทราบว่าโรเบิร์ตได้พาหญิงสาวเข้าโรงแรมและมีผู้คนพบเห็นจึงรีบแจ้งให้หนูนาทราบหนูนากลับมาเสียใจอีกครั้งโรเบิร์ตเองก็รีบตามง้อและได้ให้คำปฏิญาณต่อหน้ากันและกันว่าจะไม่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกแล้วจึงเลือกที่จะให้อภัยโรเบิร์ตอีกครั้งซึ่งหนูนาก็รู้ว่ามันดูโง่ๆแต่เพราะความรักนั้นทำให้หนูนาผ่านตรงนั้นมาได้จึงเลือกให้อภัยและไม่พูดถึงอดีตอีกแต่กระนั้นแล้วและความระแวงมันก็เกิดขึ้นมาในใจของหนูนาหนูนาเริ่มคิดและไตร่ตรองกับตัวเองเพราะโรเบิร์ตทำซ้ำแล้วซ้ำเล่า 6-7 คนและสุดท้ายก่อนจะจากลานั่นคือแฟนของพี่ชายคนสนิทของโรเบิร์ตเองโรเบิร์ตทำการจับล้วงบาบาแต่ยังไม่ถึงขั้นมีเพศสัมพันธ์ลึกซึ้งแล้วสั่งห้ามไม่ให้ฝ่ายหญิงบอกใครแต่ฝ่ายหญิงได้เป็นคนมาบอกเล่าให้หนูนาฟังและสารภาพเองด้วยน้ำตาด้วยความอึดอัดใจเพราะเห็นใจและสงสารหนูนาหนูนาช็อกและเจ็บปวดจนถึงขีดสุดครั้งนี้ทำให้ความอดทนของหนูนาสิ้นสุดลงหนูนาหนีออกจากบ้านตัวเองไปอยู่บ้านเพื่อนหนูนารู้สึกเสียใจมากๆจนสัญญากับตัวเองว่านี่จะเป็นการให้อภัยครั้งสุดท้ายพอกันแค่นี้หนูนาจึงตัดสินใจเลิกกับโรเบิร์ตเวลาล่วงเลยไปเกือบ3เดือนกับความทนทุกข์ทรมานหนูนาเลยตัดสินใจอยากจะจบเรื่องราวทั้งหมดที่ยังติดค้างยังคาราคาซังกันอยู่จึงได้นัดโรเบิร์ตเคลียร์ทรัพย์สินทั้งหมดที่หามาด้วยกันโดยทั้งสองฝ่ายตกลงที่จะแบ่งทรัพย์สินกันคนละครึ่งและต่างฝ่ายต่างแยกย้ายกันไปเติบโตจึงทำหนังสือสัญญาแบ่งกันอย่างครบถ้วนสมบูรณ์เรียบร้อยภายหลังจากมีการตกลงกันแล้วโรเบิร์ตกลับไปพูดกับเพื่อนบ้านหลายคนว่าหนูนาเป็นคนที่ได้ทรัพย์สินทั้งหมดแต่เพียงผู้เดียวเพื่อเรียกคะแนนสงสารและทำให้หนูนากลายเป็นคนผิดว่านอกใจโรเบิร์ตทั้งที่หนูไม่เคยนอกใจโรเบิร์ตเลยสักครั้งเดียวแล้วหนูนายังโดนมองว่าเป็นผู้หญิงปอกลอกโรเบิร์ตแล้วเลิกไปทำให้คนในหมู่บ้านมองหนูนาในสายตาที่ไม่เป็นมิตรหนูนาเกิดความเจ็บปวดและจุกอยู่ในอกแต่หนูนาก็ได้แค่ทนโดนโจมตีไปเรื่อยๆไม่อยากพูดอะไรมากเพราะอย่างน้อยก็เคยมีความสุขด้วยกันแล้วหนูนาก็ได้คิดกับตัวเองว่าดีนะที่ได้ตัดสินใจถอยออกมาจากโรเบิร์ตวันนี้คือวันที่หนูนาเคารพตัวเองที่สุดไม่ว่าโรเบิร์ตจะพูดอะไรออกไปทำให้คนในหมู่บ้านเข้าใจหนูนาผิดหนูนาก็ได้แต่ภาวนาว่าสักวันหนึ่งสวรรค์จะมีดวงตาย่อมเข้าใจในสิ่งที่หนูนาได้พบเจอและถูกกระทำมาโดยตลอดหนูนาปฏิญาณตนกับตัวเองไว้ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไปนี้หนูนาจะรักตัวเองมากๆและโฟกัสแต่ความสุขของตัวเองอวสานนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่ารักตัวเองไม่เคยเจ็บสักวันและความจริงใจไม่เคยทำร้ายใครเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้